ฟังฉันพูดก่อนได้ไหม
ได้เลย
จำเมื่อ3 ปีก่อนได้ไหม ตอนอยู่สิงคโปร์นายเคยถามฉัน ทำไมทีมโซโล่ ถึงได้ยุบทีม
จำได้ ทำไมพูดถึงเรื่องนี้ล่ะ
ฉันจะบอกนายเดี๋ยวนี้ล่ะ เหตุผลที่ยุบทีม เหตุผลแท้จริง อันที่จริงเพราะว่าฉัน ตอนนั้นฉัน ตัดสินใจหุนหันพลันแล่น ทำให้ทีมโซโล่ต้องยุบทีม ขณะเดียวกัน ก็ทำให้หานซังเหยียนโอเฉียงและเสี่ยวหมี่ เสียใจไปตลอดกาล ฉันอยากได้ให้ทุกคนกลับมา อยากสร้างทีมใหม่อีกครั้ง ไม่ก็ อยากแบ่งรางวัลของการแข่งขันให้กับทุกคน ก็เหมือนกับแต่ก่อน ทุกคนแบ่งกันไป ต่อให้ชนะมาแค่สตางค์เดียว ก็ต้องแบ่งเป็น5 ส่วน เพราะเงินก่อนหน้านี้ฉันเลยแข่งอยู่ตลอด ไปถึงชิงแชมป์เอเชีย การตามทุกคนกลับมา เป็นความหวังสูงสุดของฉันมาตลอด ฉันหวังว่าทุกคนจะมีชีวิตที่ดี แต่ว่าตอนฉันได้สัญญาของ SP มา ฉันเกิดลังเล ถึงขั้นเกือบที่จะปฏิเสธการเชิญของพวกเขาไป แต่พอฉันไปเจอหัวที หัวทีพูดประโยคนึงกับฉัน เขาบอกฉันว่า แม้แต่ตอนฝันก็ฝันอยากกลับมาวงการนี้ ตอนนั้นฉันก็คิดว่า นี่จะต้องเป็นความฝันที่ซุกซ่อนไว้ อยู่ในใจพวกโอเฉียงมาตลอดแน่ ดังนั้นฉันจำเป็นต้องทำให้เต็มที่ ต้องทำ เคเคกับ SP เป็นคู่แข่งกัน นายเป็นหัวหน้าของ KK ถ้าฉันเป็นหัวหน้าของ SP แล้ว พวกเราสองคน จะเป็นคู่แข่งของกันและกัน บ่าของเราแบกรับภาระทีมของตัวเอง แล้วก็สโมสร เราไม่ใช่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นอู่ไป ฉันคิดว่าบางเรื่อง มันสำคัญ ยิ่งกว่าความรัก
Love you go go，星空模糊了眼眸。Love you go go，是我的心会很痛，每秒钟我画着记忆在心口，
ขอโทษนะอู่ไป
那眼泪。
ทุกอย่างฉันผิดเอ ง
Let me go go，爱你的心还
สิ่งที่ฉันพูดในวันนี้
在痛，
ฉันควรบอกนายให้เร็วกว่านี้
星星的泪落在手中。
แต่ว่า
เธอชอบฉันไหม
ขอโทษนะ
เธอเคยบอกว่า ระหว่างเรา ไม่ต้องขอโทษ
ฉันมีธุระ ไปก่อนนะ
当心
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱情。